ครับเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขร่วมทำพิธีเก็บช่อดอกกัญชาสายพันธุ์ฝอยทองภูผายนนะครับรุ่นแรก ตามโครงการผลิตกัญชาคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ พร้อมกับมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งต่อโรงพยาบาลคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ในลักษณะผลิตภัณฑ์กัญชาแห้งทั้งใบนะครับก้านและดอกกว่า100 กิโลกรัมเพื่อใช้ผลิตยาสมุนไพรไทย9ตำรับเชิงพาณิชย์ เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีบอกว่าโครงการผลิตกัญชาคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นั้น ก็เป็นคลัสเตอร์วิจัยที่สำคัญนะครับที่มีส่วนผลักดันเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์สาธารณสุขให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงกัญชาและก็สมุนไพรทางการแพทย์ได้อย่างปลอดภัยตลอดจนคือว่าส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ในการเป็นแหล่งผลิตแหล่งศึกษาวิจัยและก็แหล่งสร้างองค์ความรู้ด้านกัญชารวมถึงพืชสมุนไพรของประเทศตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ โดยที่ในอนาคตนั้นก็จะมีการผลักดันให้แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะฮะขับเคลื่อน นำผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์เนี่ยสู่การใช้ประโยชน์เพื่อการบำบัดรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ